ณเมืองซูตระกูลเหอ นายน้อยรองครับ ผมจัดการได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ทำงานหนักนะ ว่าแต่ว่านายน้อยครับ นี่คุณไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลยอย่างนั้นเหรอครับ เนี่ย พอดีว่าช่วงนี้ ยุ่งนิดหน่อยนะ นายน้อยครับ ยังไงก็ต้องจำไว้ว่าต้องพักผ่อนนะครับ เข้าใจแล้วล่ะ นายเองก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะครับ นายน้อย ถ้าอย่างไงตอนนี้ผมขอตัวก่อน ถ้าหากว่าคุณต้องการอะไรก็บอกผมได้เลยนะครับ เฮยยีกู พี่ครับ ไม่เจอกันนานเลยนะ ผมมาที่นี่เพิ่งมาเจอพี่นะ พี่ครับ ว่าแต่ว่าตอนนี้พี่เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อ5 ปีก่อน พี่เฉินมาแล้วเหรอคะ เอาบาบูให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ เข้าใจแล้วค่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยนั่นเนี่ย เล่นอีกเล่นอีก พี่เฉินครับ มีสาวสวยสองคนจะขอร้องให้พี่ไปดูหนังกับเธอนะ พี่จะไปกับเธอไหมครับ ไม่ อย่าให้ฉันต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อีกนะ ฉันไม่จำเป็นต้องการอะไรแบบนั้น นั่นมันเธอนี่นะ สาวน้อยโคล่า เอ๋ซุนจางอย่างนั้นเหรอเนี่ยว่าแต่ว่าไอ้บ้านั่นมองอะไรอยู่วะ เจ้านี่คงไม่คิดนะ เออ นี่แกเป็นบ้าอะไรถึงได้มาผลักฉัน ขอโทษนะครับพี่ซุน ขอโทษขอโทษจริงๆนะคุณหนู เธอคงไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรค่ะ เอาล่ะ ยังไงก็ให้ผู้ชายที่ชื่อซุนนั่นขึ้นไปด้านบนซะ ฉันต้องการที่จะคุยกับเขา เข้าใจแล้วครับลูกพี่ ว่าแต่ว่าสาวน้อยมาจากโรงเรียนไหนอย่างนั้นเหรอ ฉันขอแอดวีแชทเธอหน่อยได้ไหมคือว่า ไม่เจอกันนานเลยนะพี่ซุน พอดีว่าพี่เฉิน ขอให้พี่ไปด้านบนไปคุยกับเขาเนี่ย เอ๊ะ พี่เฉินตกลงที่จะเจอฉันแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย แปลกจังเลยฮะ ถ้างั้นพวกนายก็เล่นกันไปก่อนนะ เข้าใจแล้วครับพี่ซุน ฉันน่ะขอร้องนายตั้งนานแล้ว แต่ว่าจู่ๆวันนี้ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นสินะ นี่นะเป็นคำเชิญของพี่เฉินเลยนะครับ ไม่งั้นผมคงไม่กล้าบอกให้พี่ไปหาเขาหรอก ว่าแต่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะ ช่างมันเถอะนะ ไม่ต้องสนใจเขาหรอก มาเล่นกันต่อดีกว่า พี่เฉินครับ คนที่พี่ต้องการมาแล้วนะครับ พี่เฉินครับ ได้ยินว่าพี่ตามหาผมแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มาเป็นเพื่อนกันเถอะนะครับ เป็นเพื่อนกัน เอื้ออะโอ้ เออ จำใส่กะลาไว้ด้วย ว่าอย่ามายุ่งกับสาวโคล่าคนนั้น นายรู้หรือเปล่าว่าทำไมฉันถึงได้ต่อยนายนะ ผมไม่รู้ครับ ผู้หญิงคนนั้นที่นายบังเอิญเจอด้านล่างนะเธออยู่ภายใต้การคุ้มครองจากฉัน ฉันขอเตือนนายให้อยู่ห่างจากเธอ ถ้าหากว่าครั้งหน้าเจอนายอยู่ใกล้เธออีกก็ ฉันจะต้องทำให้นายพิการแน่ ใส่หัวไปซะ ว่าแต่ว่าลูกพี่ทำไมหน้าพี่ถึงได้เป็นแบบนั้นน่ะเฮ้ยหยุดพูดได้แล้วรีบมากับฉันเดี๋ยวเข้า เอออืมเหม็นควันจังเลย ใช่แล้วล่ะที่นี่ทุกคนชอบสูบบุหรี่นะ นี่พี่เฉินครับทำไมไม่เรียกพวกร้ายไปจัดการเขาแทนที่พี่จะทำเองล่ะครับ พวกนายลงไปอยู่ชั้นล่างซะ แล้วก็ระวังด้วย อย่าให้คนอื่นมาอยู่ใกล้สาวโคล่าของฉันแล้วก็เพื่อนของเธอเด็ดขาดนะ แล้วก็บอกพวกเขาด้วย ว่าค่าอินเทอร์เน็ตวันนี้ฉันเป็นคนเลี้ยงเอง แบบนั้นจะได้ไม่มีใครกล้ารังแกพวกเขา อีกอย่างหนึ่งก็คือ เก็บพวกบุหรี่พวกนี้ไปให้หมดซะ สถานที่นี้จะไม่มีการสูบบุหรี่ในวันนี้